ดีนะครับเรียกได้ว่าเกมนี้ลิเวอร์พูลเจาะจุดอ่อนของสเปอร์นะครับจนทำให้สามารถเก็บ สาม แต้มที่สำคัญได้ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง โอเวอร์ฟุตบอล และสวัสดีแฟนคลับผู้รักฟุตบอลทั้งหลายเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาเจาะนะครับแผนการเล่นของลิเวอร์พูลนะครับว่าทำไมการลิเวอร์พูลนั้นสามารถคว่ำสเปอร์ไปได้ หก ประตูต่อ สาม นะครับด้วยรูปแบบการเล่นและการที่ลิเวอร์พูลนั้นเจาะจงมาเลย ในการมาเล่นกับทางด้านสเปอร์นะครับที่เล่นเน้นในเกมรุกแบบสูงเลยนะครับแล้วก็เล่นหลังลอย ปรากฏว่าประสบความสำเร็จด้วยนะครับโอเค ไปดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงโอเคครับเราไปเริ่มต้นนะครับที่แผนของลิเวอร์พูลกับทางด้านสเปอร์ก่อนเลยนะครับก็ตามภาพเลยไม่ไล่เยอะนะครับเพราะว่าเราเน้นเรื่องการเจาะแผนสามารถเปิดดูได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น live score เลยก็แล้วแต่นะครับเกี่ยวกับแผนการเล่นของทั้งสองทีม แต่หลักๆแล้วอาจจะพูดหน่อยก็คือกักโปนั้นไม่ได้ยืนเป็นหน้าเป้านะเป็นหลุยดีอาร์ตยืนเป็นหน้าเป็นหน้า false nine ในการลงมาและบางช็อตลิเวอร์พูลนั้นก็จะเล่นระบบ สี่ สี่ สอง ด้วยนะครับคือโซสไลน์นั้นดันขึ้นไปในการเล่นเป็นหน้าคู่ เพื่อนๆเบื่อหรือเปล่าเปิด YouTube เพลินๆโฆษณาก็เด้งมาโดยที่เรานั้นกำลังดูเพลินๆดูฟินๆแบบนี้ทุกครั้งไป ผมจึงแนะนำบริการหาร YouTube Premium เริ่มต้น สิบสี่ บาท หรือรายเดือน ห้าสิบเก้า บาท อีกทั้งโปรโมชั่นแถมฟรีวิวอีก หกสิบ วัน คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วดู YouTube ได้โดยไม่มีอะไรมาขวางกั้น สนใจ add ไลน์ Berry พี เอ็ม ฐานลูกค้ากว่า ห้าหมื่น คน จดทะเบียนบริษัทถูกต้องไม่ต้องเป็นกังวลใดๆทั้งสิ้น มีบริการแจ้งเตือนหากหมดอายุอัตโนมัติ ต่อราคาเดียวไม่มีบวกเพิ่มเป็นอันขาด หรือถ้าอยากดู Netflix นั้นก็สามารถติดต่อเจ้านี้ได้ด้วยเช่นกัน อย่าลืม add ไลน์มา Berry พี เอ็ม หรือสแกนหน้าจอนี้ได้เลย ก็สำหรับเกมนี้เรียกได้ว่าเริ่มต้นมาเนี่ยก็พอจะดูออกเลยแหละว่ามันต้องยิงเยอะแน่นอนนะ เพราะว่าด้วยสไตล์การเล่นของสเปอร์นั้นกองหลังเนี่ยลอยสูงมากๆเลย ซึ่งค่อนข้างเหมาะกับลิเวอร์พูลและกันในการเล่นนะครับ เพราะว่าลิเวอร์พูลนั้นเนี่ยด้วยสไตล์การเล่นต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นยุคของคล็อปหรือยุคของอาร์เนอร์นั้นเนี่ยลูก direct นั้นค่อนข้างสำคัญเลย ก่อนเกมเลยคิดว่าโอ้โหมันต้องยิงกันอุตลุดแน่นอน ซึ่งปรากฏว่ามันก็เป็นจริงๆนะครับ โดยก่อนอื่นเลยเนี่ยลิเวอร์พูลเกมนี้เนี่ยตอนแรกเนี่ยก็พยายามเซตบอลนะครับตามสไตล์ของทีม คือใช้กองกลางเบอร์หก สองคนแม็กอลิสเตอร์กับกราเฟนแบกนั้นในการเซตบอลขึ้นไป แต่ปรากฏว่าสเปอร์นั้นเนี่ยวางแผนมาดีเลยนะครับเพื่อให้นักเตะนั้นล้อมกรอบไว้เลยนะครับไม่ให้กราเฟนแบกและแม็กอลิสเตอร์นั้นสามารถพลิกบอลทำเกมจากแดนกลางได้ และใช้การเข้า press ที่เร็วมากๆเลยคือลิเวอร์พูลได้บอลปั๊บคือบางช็อตยังไม่ทันได้บอลเลยนะครับกองกลางของสเปอร์นั้นก็ไล่ press มาแล้วทำให้ลิเวอร์พูลนั้นไม่สามารถขึ้นบอลจากตรงกลางได้ ซึ่งถ้าตามปกติแล้วลิเวอร์พูลโดนแบบเนี้ยจะเห็นหลาย ๆ ครั้งเลยว่าอาร์เนอร์สล็อตนั้นก็จะให้เทรนต์หุบขึ้นมาเป็น invert ในการเล่น เพื่อช่วยนะครับให้กองกลางนั้นมีจำนวนมากยิ่งขึ้น แต่เกมนี้ทางด้านของอาร์เนอร์นั้นค่อนข้างละเอียดเลยไม่ทำแบบนั้น พอรู้นะว่าสเปอร์เนี่ยจะพยายามบีบแดนกลางเยอะมากๆเอาก็แก้เกมไปเลย ให้เทรนต์นั้นเนี่ยไม่ต้อง invert เข้ามานะครับเล่นนะครับเป็นวิงแบ็กขวาไปเลยชิดริมเส้นเอาไว้ เพราะว่านะครับต้องการการเปิดบอลการทำเกมนั้นจากฝั่งของเทรนต์แทน ประเด็นที่มันสำคัญเลยก็คือนะครับด้วยความที่ว่าเนี่ยสเปอร์นั้นเป็นทีมที่เล่นแผงเกมรับเนี่ยก็คือหลังลอยมากๆ หลังยืนสูงมากเลย และก็นะครับสเปอร์นั้นเนี่ยพอไปจุกกันอยู่ตรงกลางทำให้เทรนต์นั้นเนี่ยมีนะครับเวลาในการเปิดบอลบ่อยมากๆ คือปกติอะถ้าทีมอื่นน่ะเขาไม่ค่อยเปิดโอกาสให้เทรนต์นั้นเปิดบอลง่ายเพราะรู้ว่าเทรนต์นั้นมีพิษสงเยอะนะฮะเรื่องการเปิดบอลแต่เกมเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไม สเปอร์นั้นถึงปล่อยให้เทรนต์ของเรานั้นน่ะก็คือว่างขนาดนั้นจึงทำให้เทรนต์นั้นเปิดบอลอันตรายหลายครั้งมากๆไม่ว่าจะเป็นการนะครับดันขึ้นไปวิงแบ็กเปิดเข้ามาหรือ early cross เปิดไปหลายๆจังหวะซึ่งกองหลังของสเปอร์ปกติเนี่ยมันก็ไม่ดีอยู่แล้วค่อนข้างแกว่งนะครับจึงทำให้ลูกที่ดีอาร์ตยิงได้นั้นเนี่ยมันเป็นการ early cross ที่ดีดีอาร์ตก็มงสวยนะครับหลักๆเลยเนี่ยมันไม่มีใครไปกดดันทางด้านของเทรนต์จึงโดนลูกนี้ไปซึ่งผมมองว่านะครับเป็นการวางแผนค่อนข้างผิดพลาดเลยของสเปอร์นะครับเพราะว่ากองหลังตัวเองก็ไม่ดีอยู่แล้วนะครับอีกทั้งไม่มีใครมาปิดเทรนต์ในการเปิดเลยจึงโดนลูกนี้ไปจึงทำให้ลิเวอร์พูลนั้นก็สามารถขึ้นนำเร็วได้และจริงๆเกมนี้ลิเวอร์พูลนั้นเนี่ยก็มีโอกาสหลายหนนะด้วยแผนเกมรับของสเปอร์นั่นแหละที่มันดันสูงจึงทำให้ซาร่าหรือใครก็แล้วแต่นั้นเนี่ยสามารถนะครับเข้าทำประตูได้หลากหลายแต่นะครับก็ยิงทิ้งยิงขว้างไปนะครับบางช็อตจะยิงได้อะก็พลาดชนเสาชนคานไปซึ่งหลักๆผมมองว่าเนี่ยไอ้ที่มันพลาดบ่อยแบบเนี้ยเป็นเพราะว่าฝั่งสเปอร์นั้นไล่บีบเร็วด้วยทำให้นะครับเกมรุกของลิเวอร์พูลนั้นก็เหมือนถูกบีบไงให้แบบว่ายิงให้เร็วเลยเกิดเป็นผลที่เราได้เห็นนะครับว่ามันก็ยิงสเปซสปาไปโอแต่โอเคนะครับพอลิเวอร์พูลนำ หนึ่งศูนย์ ปั๊บเกมมันก็ดีขึ้นหลังจากนั้นลิเวอร์พูลก็ได้ลูกสองเลยนะครับห่างไม่นานโดยลูกนี้ก็เป็นความผิดพลาดของแผนเกมรับของสเปอร์อีกแล้วนะครับคือสเปอร์เนี่ยเวลาเล่นเกมรุกเนี่ยหลังก็จะขึ้นสูงก็จริงแต่เวลาเล่นเกมรับนั้นเนี่ยพอไปฝั่งลิเวอร์พูลเริ่มขึงแล้วก็จะถอยลงมาแต่ถอยกันลงมาหมดเลยอย่างช็อตเนี่ยเห็นได้ชัดว่ากองกลางสามคนของสเปอร์นั้นก็ถอยลงมาต่ำหมดเลยซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะต่ำอะไรขนาดนั้นทำให้ลิเวอร์พูลก็เปิดบอลง่ายอีกแล้วนะครับแล้วก็คู่หลังของสเปอร์นะครับอย่างดากูชินเนี่ยอันนี้หลังอาชีพเนาะแล้วก็เกรนั้นจริงๆเนี่ยไม่ใช่กองหลังเลยด้วยซ้ำเล่นแบ็คขวาเล่นมิดฟิลด์หรือแบ็คซ้ายอ่ะพอได้แต่หลังผมมองว่าเล่นไม่ได้นะครับพอโดนลูกเปิดแบบนี้ปั๊บอ่ะก็โดนในทันทีนะครับสกัดไม่เด็ดขาดนะครับพอไม่ใช่หลังอาชีพปั๊บเนี่ยไม่เลือกที่ชิงจังหวะในการโหม่งก่อนอย่างช็อตเนี่ยบอลมันย้อยมาเนี่ยถ้าเป็นกองหลังแบบดีๆเลยนะเขาก็จะชิงตัดนะครับก็คือชิงโหม่งก่อนออกไปเลยแต่พอแบบนี้ปั๊บนะครับบอลมันขุกขิกนะครับเลยทำให้แม็กลิสเตอร์นั้นสามารถโหม่งไปได้นะครับก็เป็นหนึ่งความผิดพลาดของกองหลังสเปอร์ซึ่งผมบอกก่อนว่ามันไม่ใช่พลาดแค่เกมนี้นะสเปอร์พลาดแบบนี้มาหลายๆเกมแล้วด้วยความที่ว่าเป็นทีมที่มี nature เนี่ยที่เน้นเกมรุกเลยนะครับแต่เกมรับไม่เอาอะไรนะครับจึงทำให้เกมเนี่ยก็เลยโดนลิเวอร์พูลไป สองศูนย์ และหลังจากนั้นสเปอร์เนี่ยก็พยายามเล่นเกมรุกใส่ลิเวอร์พูลแล้วก็ช็อตที่ลิเวอร์พูลเสีย สองหนึ่ง ช็อตเนี่ยผมมองว่าเป็นความผิดพลาดเลยของแม็กอลิสเตอร์นะครับคือแม็กอลิสเตอร์เนี่ยจริงๆเสียบอลแบบนี้บ่อยมากเลยนะยิ่งซีซั่นที่แล้วเนี่ยเสียบ่อยมากๆแต่ส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ค่อยจะโดนลงโทษด้วยการเป็นประตูแต่ลูกเนี่ยแม็กอลิสเตอร์อ่ะผมมองว่าเขาเนี่ยก็คือล้มไปใช่ไหมแล้วก็ผมรู้สึกจะเป็นคูลูเซฟกี้ป่ะหรือใครสักคนเนี่ยอ่ะสักคนหนึ่งนี่แหละถีบเท้าค้างเอาไว้นะครับจึงทำให้แม็กอลิสเตอร์นั้นไม่สามารถเล่นได้ซึ่งผมมองว่าจริงๆเนี่ยแม็กเนี่ยก็ล้มง่ายไปและช็อตเนี่ยมันสามารถเล่นได้อีกอ่ะคือไปซื้อใจกรรมการเยอะนะครับโดยคิดว่ากรรมการนั้นจะเป่าฟาวให้นะครับซึ่งแน่นอนว่ากรรมการจะเป่าทำไมช็อตนี้คือถ้าช็อตโซโบเนี่ยที่ฟาวใส่ซอนแล้วมันไม่ฟาวเนี่ยช็อตลูกนี้มันก็ไม่ฟาวนะครับลูกนั้นหนักกว่าอีกนะครับผมก็เลยมองว่าการเสียประตูลูกนี้ของลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นความประมาทของลิเวอร์พูลล้วนๆเลยนะครับของแม็กอลิสเตอร์ส่วนการที่ว่าทำไมฟันไดกับโกเมสนั้นเนี่ยไม่สามารถบล็อกลูกนี้ได้อันนี้ผมแอบเห็นใจสองคนนะลูกมันมากระทันหันและก็ช็อตเนี่ยมันสามารถมี option ในการจ่ายออกข้างได้ฟันไดกับโกเมสนั้นมันก็ได้แค่ประคองเท่านั้นมันก็วัดใจนะครับลูกยิงของแมดิสันไปนะครับซึ่งแมดิสันก็ยิงดีอันนี้เราก็ต้องยอมรับนะครับว่ามันก็เป็นความผิดพลาดของเรา สมควรนะครับที่จะโดนให้เป็น สองหนึ่ง แต่ก็หลังจากนั้นนะครับก็ด้วยความที่ว่าสเปอร์เนี่ยมันมีแผลอยู่แล้วเปิดแผลให้เราเห็นว่าหลังขึ้นสูงลิเวอร์พูลทั้งเกมนะถ้าสังเกตดีๆนะจะเน้นในการโยนยาวโยนไปหลายๆครั้งมากๆใช้การเข้าทำแบบนี้บ่อยๆเพราะรู้ว่าหลังสเปอร์นะโอ้โหมันสูงขนาดนั้นใช้จังหวะนี้นี่แหละเล่นกับความผิดพลาดของสเปอร์ซึ่งในท้ายที่สุดแล้วลูกนี้นะครับก็เป็นไปตามที่เราเห็นนะครับเป็นลูกที่โซโบนั้นเนี่ยก็คือสอดเข้ามาแล้วก็ยิงประตูนะครับต้องชมซาร่าด้วยนะครับเลือก option จ่ายดีและโซโบก็ยิงดีด้วยและเกมนี้ผมต้องชมโซโบนะจริงๆเกมเนี่ยเป็นเกมที่เหมาะสมกับโซโบอยู่แล้วเพราะว่าโซบอสไลนั้นเป็นนักเตะที่ไล่ press ดีเล่นเกมรับดีนะครับและเจอกับสเปอร์เนี่ยที่เล่นเกมรุกดีแบบนี้นะครับมันก็เลยทำให้มันต้องใช้นักเตะอย่างโซบอสไลแหละในการไล่ press เพราะแผงหลังของสเปอร์นั้นไม่ดีนะครับซึ่งเราก็จะเห็นว่าทางด้านของสเปอร์นั้นขึ้นบอลยากออกบอลยากหรือมีความผิดพลาดหลายจังหวะเพราะการไล่ press นะครับของโซบอสไลและโซบอสไลก็ยิงได้ด้วยในเกมนี้นะครับต้องชมว่าเป็นเกมที่เล่นดีนอกจากเล่นเกมรับดีแล้วโซบอสไลนั้นยังวิ่งทำทางให้กับเพื่อนดีด้วยนะครับบางช็อตเชื่อมเกมดีวิ่งทำทางดีนะครับทำให้ลิเวอร์พูลนั้นเล่นง่ายมากในหลายๆจังหวะเรียกได้ว่าครึ่งแรกมานะครับถ้าให้คะแนนเนี่ยผมมองว่าอาร์เนสล็อตนั้นเนี่ยวางแผนมาดีมากๆรู้ว่าสเปอร์นั้นจะปิดตนเองในส่วนไหนก็เลือกจะใช้ option อื่นในการแก้ทางแต่แตกต่างจากสเปอร์นะครับที่โค้ชนั้นเนี่ยไม่ได้มีการแก้ทางลิเวอร์พูลสักเท่าไหร่รู้ว่าโดนแบบเนี้ยโดนไอ้ลูก cross แบบนี้เข้ามานะครับหลังลอยก็ยังยอมให้ลิเวอร์พูลนั้นเล่นแบบนี้ไปอีกคืออย่างน้อยๆตัวเองจะหลังลอยผมไม่ว่านะแต่ไอ้ลูกเปิดเทรนต์เนี่ยปล่อยให้เทรนต์เล่นง่ายแบบนั้นมันก็โดนไปสี่สุดท้ายในท้ายที่สุดแล้วลิเวอร์พูลนั้นก็ขึ้นนำไปก่อนครึ่งแรกนะครับสามประตูต่อหนึ่งนะครับก็ต้องชมเลยล่ะการวางแผนเกมนี้นะครับถือว่าวางแผนมาดีมากๆพอมาครึ่งหลังนะครับลิเวอร์พูลนั้นก็เล่นเหมือนเดิมเลยนะครับพยายามเล่นลูก direct บอลยาวนะครับจากแดนหลังเนี่ยขึ้นไปข้างหน้านะครับโดยที่ไม่สนว่าสเปอร์นั้นจะดันมายังไงนะครับเดี๋ยวเน้นสวนกลับเองส่วนฝั่งของสเปอร์นั้นนะครับก็พยายามเล่นบอลจากฝั่งริมเส้นมากยิ่งขึ้นพยายามจี้เข้าใส่ลิเวอร์พูลแต่เมื่อถูกโดนสวนปั๊บมันเหมือนวิ่งควายอ่ะลิเวอร์พูลโยนยาวไปบอลถึงแดนหน้าลิเวอร์พูลนะครับใช้ความเร็วในการเข้าทำอย่างช็อตลิเวอร์พูลขึ้นนำเป็น สี่หนึ่ง อย่างเงี้ยลิเวอร์พูลนั้นนะครับก็เล่นเกมรุกเนี่ยก็คือมาเป็นกลุ่มเลยนะครับซึ่งแน่นอนว่าสเปอร์นั้นก็เอาไม่อยู่นะครับลิเวอร์พูลนั้นก็เป็นการเข้าทำมาเลยบอลคลุกคลิกนะครับแล้วก็ซาร่านั้นยิงได้นะครับลูกนี้ผมก็อาจจะพูดอีกครั้งหนึ่งและคนอาจจะเบื่อว่าเองจะพูดทำไมอีกแล้วนะครับคือหลังของสเปอร์นั้นมันลอยสูงเกินไปและมันเข้ากับลิเวอร์พูลในการเล่นแต่ก็นั่นแหละครับมันเป็นความจริงที่เราต้องพูดว่าสเปอร์พลาดนะครับเพราะว่าช็อตนี้ล้วนๆเลยนะครับคือโดนลิเวอร์พูลนั้นเล่นงานจากจุดที่ตนเองนั้นเป็นจุดอ่อนนะครับและไม่สามารถทำได้ดีและพอลิเวอร์พูลนำเป็น สี่หนึ่ง ปั๊บนะครับแทนที่ว่าเกมของสเปอร์นั้นเนี่ยมันจะเร่งได้มากขึ้นผมไม่รู้นะเพราะว่าช่วงเกมกลางสัปดาห์หรือเปล่าที่สเปอร์เล่นเนี่ยที่ไปเจอผมมองว่าสเปอร์น่าอาจจะใช้แรงเยอะเกินไปหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะเพราะสเปอร์ดูเฉื่อยไปเยอะเลยนะครับแล้วพอไล่ press ตั้งแต่ครึ่งแรกที่ press เยอะพอครึ่งหลังเฉื่อยปั๊บเนี่ยไม่สามารถสร้างความอันตรายให้กับลิเวอร์พูลได้จนกระทั่งลิเวอร์พูลนั้นก็ได้ลูก ห้าหนึ่ง แล้วก็เหมือนเดิมเลยนะครับเป็นลูกหลังลอยของทางด้านสเปอร์และลิเวอร์พูลนั้นก็ใช้การเข้าทำนะครับแล้วก็โซโบสไลนั้นช็อตนี้ก็ใจกว้างนะครับส่งให้กับทางด้านซาร่าและซาร่ายิงเข้าไปนะครับทำให้ซาร่าก็ยิงไปแล้วสองลูกและลิเวอร์พูลนั้นก็ขึ้นนำเป็น ห้าาหนึ่ง เรียกได้ว่าเกมหลังจากเนี่ยผมมองว่าลิเวอร์พูลนั้นก็เล่นสบายแล้วเล่นโลไปตามเกมเลยคือถ้าสเปอร์เล่นหลังดันสูงปั๊บเนี่ยลิเวอร์พูลนั้นก็ใช้นะครับจังหวะในการก็ทำโยนยาวไปเลยและบางช็อตบางจังหวะสเปอร์นั้นเนี่ยก็ใช้เวลากับบอลเนี่ยมากเกินไปด้วยทำให้ลิเวอร์พูลนั้นตัดได้หลายครั้งและเกือบจะสวนได้ประตูหลายๆครั้งด้วยนะครับซึ่งสเปอร์เนี่ยผมมองว่าเกมเนี่ยเล่นไม่ค่อยเนียบนะในหลายๆจังหวะนะครับทำให้ลิเวอร์พูลนั้นสามารถเล่นได้ง่ายนะครับแล้วก็ต้องชมอาร์เนอร์ด้วยนะครับพยายามบอกนักเตะให้เล่นตามแผนที่เขาวางนะครับก็คือเจาะจุดอ่อนของสเปอร์และเมื่อนะครับเน้นไปย้ำๆย้ำๆนะครับทำให้สเปอร์นั้นเนี่ยเล่นยากมากๆแต่ว่าหลังจากนั้นเห็นได้ชัดว่านะครับพอลิเวอร์พูลขึ้นนำปั๊บเนี่ยลิเวอร์พูลก็เริ่มเล่นชิลและจริงๆเนี่ยผมก็อยากจะว่านะเพราะว่าจริงๆมันก็ต้องให้เครดิตนะครับฝั่งสเปอร์ด้วยเพราะสเปอร์นั้นเนี่ยพอบอลมันตามเยอะใช่ไหม ห้าหนึ่ง เนี่ยเขาก็ต้องอยากได้ประตูกลับนะครับไม่แปลกที่สเปอร์นั้นจะมาฮึดในการไล่ press อีกครั้งทำให้ลิเวอร์พูลนั้นก็ต่อบอลยากมากยิ่งขึ้นเก็บบอลได้น้อยลงจนกระทั่งนะครับก็ถูกยิงไปนะครับด้วยลูกสุดสวย ห้าหนึ่ง นะครับแต่ถ้าผมมองว่าอ่ะมันก็ไม่ได้เสียหายมากมายอะไรนะครับอาจจะถูกไล่ตามมาบ้างแต่ก็ต้องเข้าใจด้วยบริบทของเกมนะครับซึ่งหลังจากนั้นลิเวอร์พูลเนี่ยก็ยังพยายามเล่นเหมือนเดิมเนาะพยายามเล่นบอล direct พยายามสวนนะครับสเปอร์ก็บุกมาเลยเดี๋ยวจะสวนกลับนะครับซึ่งผมมองว่าไอ้แผนแบบเนี้ยมันก็ใช้ได้ผลนะครับมันก็ควรต้องเล่นแบบนี้นะครับดีกว่าไปเปิดหน้าแรกเลยหรือเล่นรับอย่างเดียวเล่นรับอย่างเดียวก็เหมือนรอโดนนะครับมันก็ต้องประมาณนี้นะครับอยู่ที่ว่าทีมนั้นจะ control นะครับเกมได้ประมาณไหนเพราะว่าสกอร์อย่างที่ตามที่พูดอยู่เนี่ยมันก็นำอยู่ ห้าสอง ใช่ไหมมันก็ไม่ได้อยู่สถานการณ์ที่แย่ขนาดนั้นนำอยู่ตั้งสามลูกแต่ประเด็นเลยเนี่ยความบรรลัยมันเริ่มมาแล้วนะครับคือลิเวอร์พูลนั้นเนี่ยเอาจริงผมว่าด้วยแผนมันก็ต้องเล่นแบบนี้แหละแต่ประเด็นเลยสเปอร์เนี่ยมาดีด้วยนะครับแต่ช็อตนี้เป็นความผิดพลาดของโรเบอร์สันอีกแล้วนะครับเป็นลูกที่เราเห็นบ่อยมากๆที่โรโบจะโดนลูกแบบนี้นะครับคือปล่อยให้บอลนั้นตกใส่หัวคู่แข่งนะครับและประเด็นเลยเนี่ยคือโรโบนั้นน่ะชอบมองบอลแล้วก็รอให้บอลเข้ามาแทนที่จะชิงโมงไปก่อนหรือเข้าใส่บอลไปเลยแต่พอรอบอลตกปั๊บก็เท่ากับว่านะครับถูกจอห์นสันนั้นเนี่ยสามารถนะครับโมงได้แล้วก็ถูกโซลันกี้ยิงไปนะครับทำให้สเปอร์ไล่มา ห้าสาม ช็อตนี้นะครับโอ้โหโคตรพลาดเลยไม่ใช่ครั้งแรกด้วยนะของโรโบนะครับผมมองว่าโรโบนั้น drop ไปเยอะมากเลยนะปีนี้และประเด็นเลยเนี่ยทำให้นะครับเกมของสเปอร์มันสามารถกลับมาได้พอ ห้าสาม ปั๊บเนี่ยโอ้โหมันง่ายและสเปอร์นะถ้าจะกลับมานะครับ feel แบบว่าถ้าเร่งหน่อยๆเนี่ยสามารถตามตีเสมอลิเวอร์พูลได้เลยจากที่นำ ห้าหนึ่ง มาเป็น ห้าสาม เนี่ยสถานการณ์แย่มากๆเลยด้วยแผนเกมรุกของทางด้านสเปอร์นั้นดีด้วยนะครับและหลังจากนั้นสเปอร์เนี่ยก็ไล่ press ลิเวอร์พูลหนักมากๆลิเวอร์พูลนั้นก็เล่นตามจังหวะพยายามสวนกลับนะครับซึ่งแน่นอนว่านะครับอีกฝั่งหนึ่งสเปอร์ก็แย่ด้วยเช่นกันนะครับกองหลังเนี่ยนึกว่าปุยนุ่นเลยด้วยลูกนี้นะครับซาร่าจ่ายให้หลุยดีอาร์ตและหลุยดีอาร์ตนั้นยิงเข้าไปอันนี้ก็ต้องชมความเฉียบคมของหลุยดีอาร์ตด้วยและต้องชมนะครับการสอดเข้าทำของหลุยดีอาร์ตนะครับลูกนี้สอดเข้าทำดีมากๆเพราะว่าจากปีกเนี่ยแล้วก็ส่งให้โชต้าใช่ไหมตัวเองก็หุบเข้ามาข้างใน และใช้จังหวะนะครับค่อยๆวิ่งไปนะครับจนกระทั่งบอลลำเลียงไปถึงซาร่าซาร่าจ่ายให้ดีอาร์ตดีอาร์ตยิงเข้าไปเสาสองนะครับแบบชิวๆเลยลูกนี้ถือว่าสมบูรณ์ perfect ในการเข้าทำของลิเวอร์พูลนะครับก็จริงๆสเปอร์เนี่ยหลังมันยุ่ยจริงนะถือว่าเป็นเรื่องดีและกันทำให้ลิเวอร์พูลนั้นสามารถมาแซงอีกเป็น หกสาม ได้ซึ่งเกมนี้นะครับถามว่านักเตะที่ต้องชมอีกคนนึงนะครับก็คือโจโกเมสนะผมมองว่าโกเมสเกมนี้เล่นดีนะครับเล่นเกมรับดีมากๆมีช็อตจ่ายบอลที่ดีนะครับอาจจะมีสเปซสปะบ้างไปช่วงท้ายแต่นะครับก็จริงๆมันก็เกมรับอะทั้งทีมนะครับหรือแม้กระทั่งฟันได้เองก็ถือว่าเล่นโอเคนะครับเกมนี้นะครับคือบอลมันชนะถึงแม้จะโดนไปแบบว่าเยอะละกันนะในการโดนยิงแต่ภาพรวมถือว่าทำได้ดีนะครับและอีกคนนึงแลนกาเฟนแบกเกมนี้ดีนะตัดเกมดีนะครับมีจังหวะพลิกบอลได้ซึ่งลิเวอร์พูลนั้นเนี่ยได้หลายช็อตหลายจังหวะเลยนะครับในการพลิกบอลในการทำเกมขึ้นไปจากไลอันกาเฟนแบกส่วนกักโปนะครับเกมนี้สำหรับผมมองว่ากักโปนั้นแอบมุ่งไปหน่อยนะมุ่งตัดมาเพื่อจะยิงนะครับคือใช้ท่าเดิมๆทำให้อีกฝั่งหนึ่งนั้นก็จับทางได้พอบอลอยู่ที่เท้าของกักโปปั๊บโอ้โหเรียกได้ว่ารู้เลยกักโปตัดมานะครับรีบมาปิดข้างในเลยนะครับจริงๆกักโปนั้นน่าจะเล่นหลากหลายมากกว่านี้ส่วนดีอาร์ตเกมนี้ดีมากๆเลยนะครับสอดแทรกเข้าไปนะครับทำให้ลิเวอร์พูลได้ประตูด้วยเรียกได้ว่าเกมนี้นะครับดีอาร์ตก็เป็นส่วนสำคัญด้วยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นลิเวอร์พูลเอาจริงเนี่ยก็มีการเปลี่ยนตัวและตั้งแต่ช่วงนาที หกสิบแปด นะครับเอาโชต้ามาแทนกักโปนะครับเอาเคอร์ติสโจนมาแทนแม็กอลิสเตอร์อย่างนี้ก็เหมือนเป็นการพัก rotation นักเตะนะครับหรืออย่างช่วงนาทีที่ แปดสิบเจ็ด ก็พักทั้งซาร่าและหลุยส์ดีอาร์ตนะครับแล้วก็เอาเอเลียสแล้วก็ดาวินนูนเยสมานะครับก็เล่นประคองเกมและพักตัวผู้เล่นนะครับไว้เกมต่อไปเพราะว่าเดือนธันวานั้นจะเป็นเดือนนะครับที่เกมหนาแน่นมากๆลิเวอร์พูลนั้นก็ต้องพักผู้เล่นนะครับให้มากที่สุดเท่าจะมากได้ถ้าจังหวะไหนที่เสี่ยงที่นักเตะจะเจ็บก็ไม่ต้องให้เสี่ยงลงไปนะครับก็ถือว่าโอเคเนาะส่วนเกมนั้นมันก็แกว่งๆแหละช่วงท้ายนะครับแต่โอเคนะครับเป็นแกว่งที่ก็เข้าใจได้สเปอร์ก็เล่นเกมรุกประมาณแบบนี้อยู่แล้วนะครับอ่ะเราสามารถรักษาสกอร์ได้ก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะและทุกคนคิดเห็นบ้างครับเกี่ยวกับเกมนี้นะครับมันสนุกนะครับคุ้มค่าสมการรอคอยหรือเปล่านะครับแล้วก็แผนที่ลิเวอร์พูลวางมานั้นทำได้ดีหรือไม่ตามคาดหวังหรือเปล่าคอมเมนต์มาได้เลยนะครับหลักๆเกมเนี่ยอย่างที่ผมพูดว่าลิเวอร์พูลเล่นนะครับรูปแบบที่แตกต่างออกไปนะครับจากก่อนหน้านี้ที่เล่นมาทั้งหมดเลยโดยพยายามเล่นนะครับตามสไตล์ของตนเองนะครับแล้วก็เน้นนะครับเจาะจุดอ่อนของสเปอร์จนทำให้ลิเวอร์พูลนั้นก็สามารถเก็บสามแต้มที่สำคัญได้นะครับนับได้ว่าเป็นเกมที่โคตรสำคัญเลยล่ะของลิเวอร์พูลนะครับหวังว่าทุกคนนั้นจะชื่นชอบเนาะสำหรับคลิปนี้สำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ